สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีอาจารย์ สวัสดี FC และผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ยามเช้าๆนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หมอน้อยนกเขาใหญ่ ทางช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับ ทำแต่งานนะครับช่วงนี้ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมที่ซุ้มนกนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับผมพี่น้อง เหมาะสำหรับที่จะออกหมายนะครับวันนี้บรรยากาศดีเลยนะครับ ส่วนแอดมินก็ไปทำงานอีกเช่นเคยนะครับ ว่างก็ ไล่นกเข้ากระโจมเล่นอยู่ที่ซุ้มนี่แหละครับ มาดูนก ไล่ลงไปแล้วนะครับ ตัวนี้เจ้าแสนคูณนะครับตัวนี้ เป็นนกต่อพะเนียดนะครับ ลองไล่ฝึกเข้ากระโจมดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็เจ้าร้อยนะครับ เหมือนเขายัง พะวงเชือกอยู่นะครับก็เลยลองเอาเข้ากระโจมดูนะครับ ให้ ลงมากินดินกินอะไรเดินเล่นแถวบริเวณบ้านนี่แหละครับผม เช้าๆก่อนจะไปทำงานนะครับ ดีไม่ดีอาจจะติดรถไปด้วยละครับวันนี้ เอาไปทั้งสองตัวนี่แหละครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ออก นะครับผมทำแต่งานนะครับ เจ้าแสนคูณนะครับ นกพะเนียดอาชีพนะครับตัวนี้ ส่วนเจ้าร้อยนี่ ได้ทุกอย่างแหละครับเหลือแต่ผูขานี่แหละครับจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ยังไม่เคยเอาออกป่านะครับตั้งแต่ผูกมา ก็พักยาวไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำดีนะครับผม เจ้าขุนแผนนะครับ กำลังฝึกพะเนียดนะครับได้ 3-4 ตัวแล้วนะครับตัวนี้ กำลังขึ้นกำลังเล่นเลยนะครับ ที่เหลือส่วนมากก็จะเป็นนกใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้สวยทีเดียวเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกกุกหนึ่งเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่าเป็นเทพนมด้วยนะครับผมรอติดตามนะครับ ได้ข่าวว่าคู่ยกปีกนะครับ ตัวนี้ พี่ชายไปต่อได้มา ได้นกตัวดีเข้าซุ้มมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ได้ข่าวว่าเป็นคู่ยกปีกด้วยนะครับ ตัวนี้สวยทีเดียวนะครับ ได้มายังไม่ถึง2 เดือนนะครับ ตัวนี้ เล่นแล้วนะครับโอ้แน่นอนครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ นกใหม่นะครับ
หน้าด่าง หน้าจุดด่างเป็นนกป่า
ตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะครับ พี่น้องชมนะครับ ตัวนี้จะหน้าด่างนะครับ นี่ครับข้างซ้ายนี่ครับ ก็จะตื่นกล้องหน่อยนะครับ ชมนะครับนั่นข้างซ้ายจะเป็นด่างนะครับ ตัวนี้โอ้ พี่ชายช่วงนี้ได้แต่ ดีๆนะครับ นี่แหละครับ นกตัวนี้กี่กุก
เดียว
นกตัวนี้กุกเดียวนะครับกุกเดียวเหมือนกันกับตัวที่ว่าครูยกปีกนะครับ
เสียงกลาง
เสียงกลางเหมือนกันนะครับนี่ครับหน้าด่างนะครับผม บ่แบงนะบ่
ย่าง
โอ้ยังนะครับนี่แหละครับตัวที่ว่าครูยกปีกนะครับ กุกหนึ่งเสียงกลางนะครับตัวนี้ แอดมินได้ยินทุกวันนะครับเสียงขัน แต่ยังไม่เคยเห็นตอนครูนะครับ นี่แหละครับ ยามเช้าๆก็ จะมีเสียง หน่อยนะครับผมแต่ละตัวนะครับ
นี่บ่มีคารมคือกัน นี่ว่าข้างล่างนี่คารมคือกัน เรียนอยู่ บ่เอิญเลย
จะเยอะหน่อยนะครับ
แก่ได้ต้น มาแล้วขาวกว่า
นี่แหละครับผมช่วงเช้าๆ ช่วงเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับ
เห็นนกป่ามาแล้วก็ เลี้ยงมาเลยก็ ชีวิตแล้ว
พอดีนกป่าบินผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็พากันทำใหญ่เลยนะครับผม ตัวนี้เจ้าร้อยนะครับผมนะนกป่าบินผ่านมานะครับ ใส่กันใหญ่เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้เจ้าแสนคูณนะครับเป็นนกพะเนียด อาชีพนะครับ จะฝึกให้เป็นกระโจมนะครับผม เจ้าแสนคูณนะครับ ส่วนนั้นเจ้าร้อยนะครับผม นกป่าบินผ่านมาเกาะบริเวณแถวบ้านนะครับก็จะเสียงอึกกระทึกเลยครับตอนนี้ จักตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะครับ ทำใส่กันมั่วไปหมดแล้วนะครับ นานๆจะมีนกป่าเข้าเมืองนะครับ มาปุ๊บก็โอ้ ใส่เต็มที่แล้วครับ
ในมีที่เขากระโจมไม่
นานแล้วนะครับไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาเล่นนะครับเจ้าร้อย ก็ผูกขานะครับ เจ้าแสนคูณนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถึงจะเป็นนกพะเนียดแต่ใส่กระโจมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับผม ตัวนี้หลิวตันเลยนะครับตัวนี้ นำเข้ามาจากพ่อหวานนะครับ จากเลืองนกทายยโสธรนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้ จะฝึกให้เขาเป็นทั้งพะเนียดทั้งกระโจมเลยเหรอครับตัวนี้ นี่แหละครับผม เจ้าแสนคูณนะครับ น่าจะมีแววอยู่นะครับสำหรับเจ้าแสนคูณ นี่ลองลงกระโจมดูครั้งที่สองก็ เล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่นแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ พอจะมีแววอยู่นะครับ ตามสายตาที่เห็นนะครับ ส่วนตัวนั้นเป็นนกฝึกนะครับผมเจ้าตะวันฉายนะครับ มีแววอยู่นะครับ น่าจะมีแววนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับผม ฝึกไปเรื่อยๆคงเป็นคงเก่งแหละครับพี่น้อง เจ้าตะวันฉายนะครับ ขยันฝึกขยันออกก็คงจะเก่งแล้วครับผม อนาคตข้างหน้าครับ นี่แหละครับผม คึกทีเดียวนะครับวันนี้ มีนกป่าบินมาเกาะบริเวณนี้ด้วยนะครับผม ได้ใจใหญ่เลยนะครับแต่ละตัว
ศักดิ์สิทธิ์เลยวันพระมันเท่านั้นว่าอยู่ วันพระใหญ่กับวันพระวัน ขาด ไปบ่มื้อนี้ มีกันไปหาไป มันสิได้
ส่วนตัวนี้ก็เป็นนกต่อนะครับผม เจ้าด่างโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ มันเอาเรื่องอยู่แล้วครับตัวนี้ นี่แหละครับผม ช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีๆก็ เล่นกันเอาเรื่องอยู่นะครับบรรดานกต่อนะครับ นกใหม่ก็เริ่มมีเสียง นกฝึกก็เริ่มทำกันบ้างนะครับผม ทีมงานไหนออกป่าออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ ส่วนแอดมินก็ทำงานละครับผมยังไม่มี เวลาว่างวันหยุดนะครับ ด่างโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ อื้อหมดเสียงนก
พี่ชายนั่งดูอยู่ข้างหลังบอกว่า หูอื้อนะครับไม่รู้จะฟังตัวไหนนะครับ ด่างโซลาร์เซลล์ครับรายงานตัวนะครับผม
นี่บักบุญแผนเริ่มเฮ็ดเห็นนกมาได้เลย
ตัวนี้ก็เจ้าร้อยแล้วครับ
โอ้วันพระนี่มันขึ้นดีคักเลย
ด่างโซลาร์เซลล์ครับผม เจ้าแสนคูณครับก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยเน่า ฮะ เออบองกระทาบองมันโตริเนี่ยนะบองโตทระเบอร์บองบองกินน้ำโตทระ ขึ้นมา ฮัลโหล ดอกเตี้ยอะไรเออเออเออ
แล้วนะครับผม มีเหยี่ยวบินผ่านมานะครับเมื่อกี้นี่แวบๆนกหยุดชะงักไปนะครับ เหยี่ยวมาพอดีนะครับผม นี่แหละครับช่วงเช้าๆ ก่อนที่แอดมินจะไปทำงานก็ พาเด็กใหม่ฝึกเข้ากระโจมนะครับ เอานกต่อลง มาเดินกินดิน เล่นนะครับผมยามเช้าๆก่อนจะไปทำงาน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกต่อนะครับ ติดภารกิจงานเยอะนะครับช่วงนี้ ก็ติดตามชมผลงานด้วยนะครับผม อนาคต อาจจะมีคลิปตัวนั้นตัวนี้เรื่อยๆล่ะครับ นกต่อก็เริ่มมีหลายตัวแล้วนะครับผม
โอ้ยบอลยืดตัวเลยบ่บอลเด็ดพระ โตหน่วย พอไง โอ้ยบอลยืดตัวเลย เพราะว่าบอลเด็ดพระไปหาสัตว์ผมสั่งงานแม่สุมเฮา
ท้ายคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ ทีมงานไหนออกป่าออกหมายก็ขอให้มันหมานะครับผม มีความสุขทุกวันเดินทางปลอดภัยนะครับ ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ให้ตามให้ได้กันทุกๆทีมงานนะครับผม อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมติดตามผลงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ด้วยนะครับ เช้านี้ ก็ ขอคำว่า สวัสดีครับผม
มูลร้ายหรอ ดูดิ
มันๆนะครับทีมงานทุกๆท่านนะครับที่ออกหมายออกป่า
คึกเลยคึกตู้เมื่อนั้นมาในเวีย เพิ่มไหม
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เมื่อมาบังคับในเวีย